เป็นภาพของเรานั่นเองนะคะ ก็นี่เลย เป็นภาพที่เราเก็บไว้นะคะ ตอนที่ เอ่อ ที่บ้านหรือถ่ายเก็บไว้นะคะ ก็อาจทุกคนอาจจะไม่ชอบเนาะ แต่เราก็ทำไปนะคะ เพราะว่าจะทดลอง เอ่อ อันนั้นใหม่นะคะ เป็นแอปพลิเคชันใหม่นะคะ โอเค แอปพลิเคชันใหม่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ นะ ก็นี่ไปทัศนศึกษากัน นี่กำลังแย่งนะ แย่งขึ้นเครื่องเล่นเพื่อจะไปถ่ายรูปและเก็บภาพมาให้ดูนะคะ ว่าไปทัศนศึกษาไปทำอะไรกันมาบ้าง นี่เป็นภาพของสวนดอกไม้ค่ะ นี่เลยนะคะ แบบนี้ โอ้ น่ารักมากๆเลย นี่ดูภาพเราสิ น่าเกลียดเหมือนกันนะ ก็มีเพื่อนแอบถ่ายเนี่ย นะคะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆนะคะของเรานั่นเอง โอเค แล้วก็จะเป็นพวกเนี้ยค่ะ อยู่ที่อยู่ใน สวนดอกไม้เนาะ จะมีพวกบ้านพักด้วย อันนี้ตอนกำลังจะไปนะคะ ก็จะมีเพื่อนเยอะเลย พวกอ้ำพวกเหวินอะไรเงี้ย ทุกคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ นี่พวกผู้ชายนะคะ อ๋อ ชุดพละไม่เกี่ยวนะคะ สีชมพูไม่เกี่ยวเนาะ ชุด ชุดสีชมพูไม่เกี่ยวนะคะ นะคะ คน คนละ เอ่อ คนละห้องกันเนาะ นะคะ ก็นี่ นะคะ เป็นภาพที่เก็บเอาไว้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายก่อนนะคะ